พอได้แล้ว น่าจะเจ็บกันพอแล้ว
ควรจะพอหรือยัง พอแล้วพอ
ไปกันดีกว่า
ตูตายแน่มันตีเหมือนตีลูกเลยแล้ว อย่าไปบอกใครนะว่ากูโดนตีตูด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้นะ
หนูชื่อโยล่าคุณอาชื่ออะไร
เรียกฉันว่าอายิบก็ได้
ครับมาทำการทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น P1273B นะครับ
คุณอาช่วยถือนี่ให้หน่อย
สำหรับสเปคของเจ้า Acer P1273B ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 17,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024คูณ
คุณอาช่วยดูด้านหลังแล้วตัดผมให้หนูหน่อยสิ
768 หรือว่า XGA นะครับ
เผื่อว่ามันไม่เท่ากัน
มาดูครับฉายเข้ากำแพงครับคุณผู้ชมครับดูครับภาพ
อย่าบอกนะว่าเปิดบาร์เบอร์
แจ่มสว่างเลยครับคุณผู้ชมครับฉายเข้ากำแพงนะครับ
จริงด้วย แบบนี้ต้องเปลี่ยน
นี่คือ Acer P1273 นะครับความสว่าง
เข้าปากพอดีเลย ไม่วิจารณ์
3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับดูครับ ดูลำแสงที่พุ่งออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ DLP Projector นะครับเวลาที่
คุณอาคิดถึงไหมเดี๋ยวคุณอาโดนประตูกระแทก นิดหน่อย
สถานพยาบาลดีกว่ามั้ง
เอากล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายมันก็จะเป็นเหมือนไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บนะครับ
ไม่เป็นไรจริงๆนะ
ที่บ้านหนูมียานวดสมุนไพรดีมากนะ
แต่ ในสายตามนุษย์เราที่มองดูในจอไม่มีปัญหานะครับไม่กระพริบนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนวันนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นบ่อยเหรอ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกค่ะแต่หนูไม่กลัวแล้วนะ
ดูครับคุณผู้ชมครับแจ่มจริงๆฉายเข้ากำแพงเลยครับ
พ่อแม่รู้ไหมเนี่ย
ระยะนี้น่าจะประมาณสัก 3เมตรนะครับฉายจอประมาณ
รู้สิคะ พ่อมักจะสอนให้หนูอดทนเสมอนะเขาเป็นคนเข้มงวดมากแล้วคุณอายุไปทำอะไรที่โรงเรียน
จริงๆตามสเปคตัวนี้ฉายได้ 6 เมตรนะครับคุณผู้ชมครับ 300 นิ้วนะครับ
อามาขอสมัครเรียนให้กับลูกชายเนี่ย
อันนี้ผมฉายเข้ากำแพงน่าจะประมาณสัก
งั้นต้องเป็นเพราะพ่อหนูแล้วล่ะพ่อหนูเป็นประธานสมาคมชาวจีนนะ
3 เมตรได้นะครับในกำแพงนะครับนี่ครับ
อาไปพบเขามาแล้ว
สุดยอดนะครับตัวนี้
งั้นพ่อต้องเขียนจดหมายให้คุณแน่คุณอายิ้มคะลูกชายคุณอาจะมาเมื่อไหร่เหรอกว่าจะปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้อะหนูช่วยได้นะ
Acer P1273B ความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ ก็แจ่มนะครับ
แต่พ่อหนูเนี่ยไม่อยากออกจดหมายให้
วันนี้ทดสอบนะครับดูท้องฟ้าก็
ทำไมล่ะคุณอาไม่ใช่ฝรั่งนะ
พ่อหนูไม่ชอบพวกต่างชาติใช่ไหม
มีเมฆครับคืนนี้ทดสอบฉายเข้ากำแพงเลยครับ
ใช่ค่ะ พ่อพูดเสมอว่าพวกเขาทำไม่ดีกับคนจีนพวกเขาชอบรังแกพวกเรานะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง
มันน่าจะเป็นแบบนั้นตลอดเวลาเลยพ่อมากับคุณปู่ตั้งแต่เด็กแล้วพวกฝรั่งก็ทำไม่ดีกับคนจีนมาตลอดเนี่ย
YouTube Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณครับ
เพราะงั้นพ่อก็เลยเลือกสมาคมชาวจีนตั้ง
สวัสดีครับ